ไปรับฟังกันต่อเลยนะคะกับศาสนาคริสต์ค่ะโดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลเจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดวันนี้นำเสนอในเรื่องบุญญาลาภแปดประการวันนี้เสนอเป็นประการที่สองค่ะ
เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ ยากจน สู้ทน จนได้รับชัยสวรรค์นิรันดร์ เป็นบุญของผู้ที่หิวกระหายความยุติธรรม
พระเจ้าสถิตกับท่าน
เขาจะอิ่มหนำ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วในเรื่องมหาบุญญาลาภแปดประการ เราจะมาพิจารณาไตร่ตรองถึงความหมายของมหาบุญญาลาภประการที่สองของพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ตรัสไว้ว่าผู้ที่เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับการปลอบโยนจากข่าวดีของพระเยซูเจ้าที่บันทึกไว้โดยนักบุญมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่ และอีกตอนหนึ่งใน ข่าวดีที่ถูกบันทึกโดยท่านนักบุญลูกาบทที่หกข้อยี่สิบห้าที่พระเยซูเจ้าตรัสไว้ว่าวิบัติจงเกิดกับท่านที่หัวเราะเวลานี้เพราะท่านจะเป็นทุกข์และร้องไห้ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ เรามาไตร่ตรองพระวาจาของพระเยซูเจ้าโดยนักบุญลูกาก่อน พระเยซูเจ้าตรัสว่าวิบัติจงเกิดกับท่านที่หัวเราะเวลานี้ พระองค์ทรงหมายถึงใคร ทำไมการหัวเราะจึงต้องถูกตำหนิ และทำไมพระองค์ต้องบอกว่าเวลานี้ด้วยจากสภาพความเป็นจริงของประเทศปาเลสไตน์ในสมัยพระเยซูเจ้าในขณะนั้นน่ะเราพบว่าปาเลสไตน์ ได้รับการโจมตีบุกรุกจากข้าศึกมาเป็นเวลา สองสามศตวรรษละ พวกเขาตกอยู่ภายใต้การปกครองของคนต่างชาติครั้งแล้วครั้งเล่า ประชาชนถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยบ้าง ถูกปล้นถูกฆ่าบ้าง และในขณะที่พระเยซูเจ้าตรัส ขณะนั้นน่ะพวกเขาอยู่ในยุคสมัยของชาวโรมันที่กำลังปกครองพวกเขาอยู่พวกเขาต้องเสียภาษีอย่างหนักต้องถูกจับตามองและถูกควบคุมอย่างใกล้ชิดจากอำนาจที่ครอบครองพวกเขาอยู่ ในขณะที่ยังมี อีกบางคนดำรงชีวิตอย่างสะดวกสบายในความฟุ้งเฟ้อรื่นเริงสนุกสนานซึ่งขัดกับสภาพของพี่น้องชาวอิสราเอลโดยทั่วไปเหล่าฟ้ากับดินฉะนั้นคำว่า วิบัติ จงเกิดกับท่านที่หัวเราะเวลานี้จึงเป็นคำที่พูดถึงคนเหล่านี้ ที่มีแต่ความสุขความสบายฟุ้งเฟ้อในขณะที่คนส่วนใหญ่อยู่ในความทุกข์ในสังคมยุคปัจจุบันของเราพี่น้องยังมีสภาพแบบนี้อยู่บ้างไหมเท่าที่สังเกตดูก็ต้องยอมรับว่ามีคล้ายๆกัน คือยังมีบุคคลที่มีความทุกข์มีความโศกเศร้าอันเนื่องมาจากการสูญเสีย ความผิดหวังการพลัดพราก ถูกรังแก ถูกเอาเปรียบถูกโกงเป็นต้นพวกเขาเป็นเสมือนอยู่ในสภาพของการตกเป็นเชลยไม่มีทางสู้เป็นเชลยของผู้ที่แข็งแรงกว่า มีโอกาสมีเปรียบมากกว่าพวกเขาเหล่านี้แหละกำลังเป็นทุกข์ดังนั้นพระวาจาของพระเยซูเจ้าไม่ได้มีความหมายที่จะตำหนิติเตียนความร่าเริงยินดีที่ออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ ต้องยอมรับว่าคนที่สามารถหัวเราะได้ในยามที่เกิดโชคร้ายหรือภัยพิบัติสูญเสียต้องถือได้ว่าพวกเขาเนี่ยมีหัวใจที่ กล้าหาญอย่างยิ่ง brave heart หัวใจที่กล้าแกร่งอย่างยิ่งแต่การหัวเราะที่พระเยซูเจ้าทรงประณาม ได้แก่การหัวเราะที่เสแสร้งการหัวเราะที่เย้ยหยันผู้อื่นการหัวเราะที่ออกมาจากความสะใจ ในโชคร้ายของผู้อื่น ซ้ำเติมนอกจากการหัวเราะที่ไม่สร้างสรรค์แต่ทำลายแล้วที่สำคัญชีวิตที่เห็นแก่ตัวและมุ่งแต่ความสนุกสนานฝ่ายเนื้อหนัง ก็เป็นอุปสรรคต่อความดีฝ่ายจิตใจ ดังที่พระองค์ทรงกล่าวถึงคำเปรียบเทียบในเรื่องผู้หว่านซึ่งเป็นอีกตอนหนึ่งในในข่าวดีของพระเยซูเจ้าซึ่งมีความหมายดีมากพระเยซูเจ้าทรงเปรียบเทียบ ในเรื่องผู้หว่านว่าจิตลมแห่งความดี ถูกทำลายลงด้วยความร่ำรวยและความสนุกสบายแห่งชีวิตใช้ชีวิตมีความสุขในขณะที่ผู้อื่นทุกข์ดังนั้นวิบัติจึงมีแก่ผู้ที่แสวงหาความพึงพอใจในการกินการดื่มโดยไม่ยอมรับรู้ความทุกข์ยากของผู้อื่นนี่แหละเป็น background หรือเป็นภูมิหลังของสถานการณ์ในขณะนั้นซึ่งก็ไม่แตกต่างอะไรกับในสมัยของเราทีนี้ให้เรามา ดูความทุกโศก จะได้รับความบรรเทาอย่างไร บางคน เศร้าโศกเพราะเขาไม่เข้าใจเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมต้องเกิดขึ้นทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเป็นฉันไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้นะหรือไม่ก็เศร้าโศกเพราะเขาไม่ยอมรับ รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนถึงกับขั้นฆ่าตัวตายจมอยู่ในความเศร้าโศกรับไม่ได้ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับหากเรามามาพิจารณาดูความเศร้าโศกความเศร้าโศกมันนำมาซึ่งหลายๆครั้งน้ำตามันก็ไหลลินออกมา น้ำตามีความขลังในตัวเองครับพี่น้อง มันสามารถทดแทนคำพูดที่ไม่สามารถระบายออกมาได้น้ำตามันยุติการพูดจาทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ต่อหน้าน้ำตาเราก็ได้แต่เงียบดีที่สุด ต่อหน้าผู้ที่ร้องไห้ผู้ที่โศกเศร้าผู้ที่ขังตัวเองอยู่ในความทุกข์บางทีเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไร บางครั้งแทนที่เราจะช่วยบรรเทาใจเขา เราอาจจะทำให้เขาเศร้ามากกว่าเดิมก็ได้ครับพี่น้องก็เป็นไปได้มีบางคนที่เป็นทุกข์และมีความขมขื่นมากๆจนกระทั่งไม่สามารถใช้เหตุผลมาปลอบใจตัวเองได้เขาเหล่านั้นคงไม่ฟังเราเป็นแน่ เขาอาจจะสวนกลับมาเลยก็ก็ได้ว่าคุณพูดได้นี่ เพราะคุณไม่เคยทุกข์ทรมานอย่างฉันนี่คุณไม่เคยเจออย่างฉันนี่นั่นแหละเราจะถูกย้อนกลับมาแต่สำหรับผู้ที่ยอมฟังและรับได้เราก็พอจะพูดให้กำลังใจให้คำแนะนำกับเขาได้ หากเขาเปิดใจ และยอมฟังเราก็บรรเทาใจเขาได้พระเยซูเจ้าแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถพูดกับแม่ม่ายที่กำลังโศกเศร้าคร่ำครวญถึงลูกที่ตายที่ตายไปได้ว่าอย่าร้องไห้ไปเลยสำหรับผู้ที่เข้ามาร้องไห้กับพระเยซูเจ้าเขามั่นใจได้ว่าพวกเขาจะได้รับความบรรเทา คำพูดของพระองค์เป็นที่เชื่อถือได้มีความจริงใจแต่ทำไมล่ะพี่น้องเรามาพิจารณา อีกด้านหนึ่ง ทำไมพระเจ้าผู้ปรารถนาจะเช็ดน้ำตาทุกหยด ไปจากตาของเรา จึงไม่มีอำนาจพอที่จะขจัดความชั่วร้ายทั้งหลายออกไปให้หมดเลยเหรอ ที่ทำให้เราต้องร้องไห้เนี่ยพระองค์ทำไม่ได้หรือ พระเยซูเจ้าผู้มีอำนาจเหนือมนุษย์ได้ทำให้คนง่อยเดินได้ คนใบ้พูดได้ คนหูหนวกกลับได้ยิน ทรงคืนสายตาแก่คนตาบอด คืนชีวิตแก่คนตาย ไม่ว่าพระองค์เสด็จไปที่ใด ทรงรักษาคนเจ็บป่วยและโรคภัยทุกชนิด ทำไมพระองค์จึงไม่ทำให้ความทุกข์ทั้งหลายสูญหายไปจากโลกนี้เล่า นี่เป็นธรรมล้ำลึก ธรรมล้ำลึกคือสิ่งที่เกินสติปัญญาของมนุษย์ที่จะหยั่งรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าแต่เราสามารถเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ได้กระทำกับเราได้อาศัยแบบอย่างการดำเนินชีวิตของพระองค์ธรรมล้ำลึกนี้ เราสามารถเรียนรู้ได้จากชีวิตของพระเยซูเจ้าพระองค์ขจัดบาปออกไปจากโลกแต่ทรงปล่อยความทุกข์ทรมานเอาไว้ครับพี่น้อง อันนี้คือความเป็นจริงพระองค์ขจัดบาปออกไปแต่ทรงปล่อยความทุกข์ทรมานความทุกข์โศกเอาไว้พระองค์ได้กำหนดไว้ในการสร้างแล้วว่า ตั้งแต่สร้างเลยพระองค์กำหนดไว้ ความทุกข์ทรมานจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ และพระเยซูเจ้ามิได้เปลี่ยนกฎของการสร้างนี้ พระองค์สามารถดับความทุกข์ของคนอื่นได้ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ยกเว้น ตัวของพระองค์เอง พระองค์ก็ยังมีความทุกข์ มีความเศร้าโศก พระองค์ทรงต้องการเป็นเหมือนเราทั้งหลายที่ต้อง ทุกข์ทรมาน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์เลี้ยงคนเป็นพัน แต่พระองค์เองก็ยังหิว พระองค์ร่วมในความเหนื่อยยากของเรา และรับรู้ความยากลำบากนั้น พระองค์เต็มใจเลือกปิดฉากชีวิตของพระองค์บนโลกนี้ โดยยอมรับสิ่งที่หนักที่สุด รับการถูกเหยียดหยาม รับการทรมานที่โหดร้ายที่สุด พระองค์ตกเป็นเครื่องเล่นของศัตรูของพระองค์ ทรงถูกทรยศ ถูกสบประมาท รับการทรมานบนกางเขนตามลำพังอย่างเดียวดาย จิตใจของพระองค์รับรู้ถึงความขมขื่นทุกชนิด ความเย็นเฉย ความอกตัญญู การปฏิเสธ การหักหลัง ร่างกายของพระองค์เต็มไปด้วยบาดแผล ศัตรูของพระองค์ต่างรู้สึกทึ่งในอากัปกิริยาของพระองค์ พระองค์ อดทน พระองค์รับมันด้วยความยินดี พวกเขาพากันพูดว่า ดูสิ เขาช่วยคนอื่นได้ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ นี่แหละพี่น้อง ความทุกโศกจึงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรามนุษย์ทุกคน ที่เราจะต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นจะทำอย่างไรล่ะ เราจะต้องอยู่กับมัน อยู่กับมันให้ได้ โดยมีท่าทีแห่งการเผชิญหน้ากับมันอย่างเข้มแข็ง ข้ามผ่านเอาชนะมันให้ได้ โดยมีพระเป็นเจ้าเป็นแบบอย่างและกำลังใจ และคนที่มีความสุขที่หัวเราะอยู่ ก็อย่าซ้ำเติม อย่าสะใจ แต่จงเห็นใจและปลอบใจกันและกัน นี่คือท่าที ของพระเยซูเจ้า และท่าทีของเราที่จะมีต่อกันและกัน ในบุคคลที่มีความทุกข์โศก ในการปลุกให้พระองค์กลับคืนพระชนมชีพ พระบิดา ได้ประกาศว่า มนุษย์คนบาปทั้งหลายได้กลับสู่พระพรของพระเจ้า พร้อมกับองค์พระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่ง อาศัยความทุกข์ยากลำบาก อาศัยความทุกข์ทรมาน ข้ามผ่านมันไปสู่พระพรของพระเจ้า ถามต่อไปว่า จำเป็นด้วยหรือที่พระองค์จะต้องทุกข์ทรมานถึงขนาดนั้น ในพระวรสารตอนหนึ่งหลังจากพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว พระองค์เสด็จไปเมืองเอมมาอุส กับศิษย์สองคน ในขณะที่สนทนากันพระองค์ได้ยืนยันกับศิษย์สองคนนั้นว่าจำเป็น จำเป็นที่พระคริสตเจ้าจะต้องรับการทรมาน ทำไมถึงว่าจำเป็น ธรรมล้ำลึกแห่งความเจ็บปวด ข้อความเชื่อของความทุกข์โศก เป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ แต่พระองค์มาสอนให้เราเจริญชีวิต ในธรรมล้ำลึกนี้ความเจ็บปวดนี้ความทุกโศกนี้ และเอาชนะมันให้ได้เอาชนะความชั่วเอาชนะความทุกโศกศิษย์ของพระเยซูเจ้าจะได้รับความบรรเทาพวกเขาจะไม่ถูกปล่อยให้ถูกทอดทิ้งเพราะพวกเขา ไม่ได้อยู่ตามลำพังจะไม่เจ็บปวดคนเดียวจะไม่ทุกโศกคนเดียว แต่พระเยซูเจ้าผู้ชนะความทุกโศกความตาย ไม่เพียงแต่ร้องไห้เหมือนเราเท่านั้น แต่ทรงร้องไห้ในขณะที่รอวันที่พระองค์จะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากดวงตาของเรา พระองค์ทรงรวมความทุกข์ของเรากับความทุกข์ของพระองค์เพื่อช่วยเราทนทุกข์นั้นได้ เพื่อว่าน้ำตาของเราซึ่งเหมือนน้ำตาของพระองค์จะได้มีคุณค่าสำหรับการไถ่กู้และความรอดพ้น ดังนั้นความเศร้าโศกของเราจึงมีคุณค่ามีความหมาย มีความสำคัญเผชิญมันเถอะครับ หากเราเอาชนะมันด้วยใจกล้าแกร่ง และผ่านมันไปได้เราจะภูมิใจ พระเยซูเจ้าอยากให้เรามองไปในอนาคต และให้ความมั่นใจแก่เราว่าความทุกข์ของเรา มิใช่เป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์คริสตชนจะได้รับความบรรเทาหากเขายอมรับความทุกข์ทรมานที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทำให้เป็นเสมือนความสัมพันธ์ที่ผนึกเขาที่ผู้มีความทุกข์ความโศกอยู่ขนาดนั้นน่ะ ผูกเขาไว้กับพระคริสตเจ้าเพื่อทำให้งานไถ่กู้ของพระองค์สำเร็จไปนั่นคือให้เราผ่านจากความทุกข์ไปสู่ความสุขจากวัฒนธรรมวัฒนธรรมแห่งความตายไปสู่วัฒนธรรมแห่งความรักและชีวิตคริสตชนเราพบความกล้าหาญมาก หากว่าเราอยู่ในสายสัมพันธ์ที่ผูกเขาไว้กับพระคริสตเจ้าเขาจะกล้าหาญและเข้มแข็ง เนื่องจากพระเจ้าผู้รับเอากายเป็นมนุษย์พระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้ารับเอากายเป็นมนุษย์มีความรู้สึก มีความเจ็บปวดมีความทุกข์เหมือนมนุษย์ทุกประการพระองค์ได้รับทุกข์ทรมานการทรมานจึงไม่ใช่ความชั่วร้ายเสียทีเดียวนะ หากพระเยซูเจ้ารับการทรมาน ก็เพราะมันสามารถให้ความดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ให้ความดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ความทุกข์ทรมานนี้นะจึงเป็นการเหมาะสมแล้วที่พระคริสตเจ้าควรได้รับทุกข์ทรมาน ความทรมานความทุกข์เกิดความดีคือความรอดนั่นคือเอาชนะผ่านมันได้เมื่อคริสตชนได้รับการทรมานพร้อมกับพระคริสตเจ้า เขาไม่ได้รับการทรมานตามลำพังกางเขนเป็นสถานที่ที่ทำให้เราละไม้คล้ายพระคริสตเจ้ามากที่สุดละไม้ในความทุกข์ทรมานกับพระองค์และข้ามผ่านมันจากความตายสู่การกลับคืนพระชนมชีพเราเลียนแบบพระองค์ได้ดี ได้ดีมิใช่ในความศรัทธาหรือในการปฏิบัติกุศลแต่ในการโอบรับความทุกข์เมื่อเราทนความเจ็บปวดเหมือนกับพระองค์เมื่อเราถูกทอดทิ้งเหมือนกับพระองค์เมื่อนั้นแหละภาพลักษณ์ของพระคริสตเจ้าจะปรากฏเด่นขึ้นมาในเราพระองค์ทรงเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ พร้อมสำหรับชีวิตอมตะ หนทางพิสูจน์ม้าระยะทางพิสูจน์คน ไฟ ทำให้ทองคำบริสุทธิ์ ไฟก็คือความทุกข์ความยากลำบากที่นำมาซึ่งความเศร้าโศกมันทำให้ทองคำบริสุทธิ์คริสตชนได้รับการบรรเทาเมื่อข่าวทุกข์ทรมาน เหมือนพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์หมอบกราบที่สวนเกสเสมนี ก่อนที่พระองค์จะถูกทรยศ ถูกจับไปทรมาน ขณะนั้นพระองค์ทุกข์ทรมานด้วยความกลัว ความกลัวของพระองค์ทำให้ เหงื่อของพระองค์ไหลออกมาเป็นโลหิตกลัวจับจิตจับใจกลัวเข้ากระดูกดำ กลัวจนเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดกลัวมากๆกลัวตายกลัวทรมานพระองค์รู้พระองค์จะรับทรมานอย่างไรในทุกๆรูปแบบ และในระหว่างทางที่แบกกางเขนสู่เขากันวาริโอ พระองค์ตรัสกับสตรีใจศรัทธาว่า อย่าร้องไห้เพราะเราเลยจงร้องไห้เป็นทุกข์ถึงตัวนางเองและลูกๆเถิดนั่นคือพระองค์หมายถึงอะไรพระองค์หมายถึงพระองค์ห่วงเรามนุษย์มากกว่าห่วงตัวเองพระองค์รู้ว่าเราต้องเผชิญกับความทุกข์โศกให้เรานั้นได้ห่วงตัวเองให้เรานั้นกล้าที่จะเผชิญแบกไม้กางเขนตามพระองค์ไปพระองค์เป็นแบบอย่างให้แล้วจงร้องไห้เป็นทุกข์ถึงตัวนางเองและลูกๆเถิดลูกจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากจงเอาชนะมันให้ได้นะลูกพระองค์อาจจะแสดงตนเป็นผู้เก่งกล้าสามารถทนความเจ็บปวด โดยไม่ร้องครวญครางก็ได้ แต่พระองค์ก็ไม่ได้กระทำเช่นนั้นในความเป็นมนุษย์แท้พระองค์ปล่อยให้ความเจ็บปวดเข้าครอบงำพระองค์จนถึงที่สุดพระองค์แสดงตนเป็นคนอ่อนแอเหมือนเราเพื่อให้เราจำเราเองได้ในพระองค์นี่แหละความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานหากเราเผชิญกับมันอยู่กับมันด้วยสติมันจะเปลี่ยนแปลงเราให้กล้าแกร่งขึ้นพระองค์ก็เป็นเหมือนเราทรงร้องขอให้พระบิดา ยกกาลิสหรือกางเขนหรือความทรมานนี้ออกไปขอให้ทำอัศจรรย์ขอให้ความทุกข์นี้อย่าเจอ ขอให้ความทุกข์นี้ไม่มีให้ออกไป พระองค์ก็ขอพระบิดาให้กางเขนให้ความทุกข์ยากลำบากเนี่ยออกไปเพื่อว่าเราจะได้เป็นเหมือนพระองค์พบพลังที่จะเอาชนะความทุกข์นั้นได้นั่นคือพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธกางเขนนี้ยินดีที่จะเผชิญกับมันรับมันแบกขึ้นชีวิตของเราเช่นเดียวกันเราจะพบพลังที่จะชนะความทุกข์นั้นด้วยการมอบตนเองทั้งครบ ไว้ในแผนการของพระเจ้า แต่นี้ไปเราสามารถทรมานอย่างเงียบๆเช่นพระองค์ได้เราสามารถรับทรมานได้โดยการนมัสการพระองค์หากการทรมานหนักเหมือนของพระองค์เราก็สามารถถอนหายใจพร้อมกับกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระเจ้า แต่เราจะมิได้บ่นต่อพระ ไม่ตัดพ้อพระ สิ่งที่บรรเทาใจเรามากที่สุดเมื่อเราทุกข์ทรมานก็คือพระเยซูเจ้าทรงทรมานพร้อมกับเราครับพี่น้อง นี่คือหัวใจของความเชื่อคริสตชนเมื่อพระองค์ทรงทรมานในฐานะเป็นเหยื่อแห่งการไถ่กู้จากบาป พระองค์มิได้ทรมานแทนเราแต่พระองค์ทรมานในนามของเรา ทรมานพร้อมกับเราร่วมกับเราพระองค์ได้นำเราเสนอให้แก่พระบิดาพร้อมกับพระองค์พระองค์ได้ถวายคำภาวนาพร้อมกับการพลีกรรมและการทรมานของคริสตชนด้วย เราจึงเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าในทุกกรณีของชีวิตเราทุกข์พระองค์ทุกข์เราสุขพระองค์สุขนี่คือความเป็นหนึ่งเดียวกันสายสัมพันธ์ของความเชื่อความสุขของเราก็ดีความทุกข์ทรมานของเราก็ดีมีพระเยซูเจ้าอยู่ด้วยเสมอ พระคริสต์เจ้ายังคงทรมานเพื่อคนบาปต่อไปในโลกนี้ในสังคมปัจจุบันนี้ ในตัวของคริสตชนทั้งหลายในตัวของมนุษย์ทั้งหลาย เพราะเหตุนี้การทรมานความทุกข์ยากลำบากความเจ็บไข้ได้ป่วยความยากลำบากตรากตรำของชีวิตเมื่อรวมกับการบูชาชีวิตของพระเยซูเจ้าก็มีส่วนช่วยให้เกิดการกลับใจของผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ของคนบาปทั้งหลาย อีกทั้งช่วยทำให้ สังคมได้รับความรอดพ้นได้รับความปลอบประโลมใจและนำพาผ่านความทุกข์โศกไปได้ด้วยกัน ไม่ทิ้งใครเป็นบุญของคริสตชน เมื่อเขาร้องไห้ เขาจึงจะสามารถกล่าวพร้อมกับพระเยซูเจ้าได้ว่าข้าแต่พระบิดาขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด ข้าแต่พระบิดาขอพระองค์โปรดยกโทษ ให้แก่ผู้ที่ทำผิดต่อข้าพเจ้า ข้าแต่พระบิดาข้าพเจ้าขอมอบชีวิตไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์คนที่ร้องไห้จงจำไว้ว่ามิได้อยู่ลำพังแต่เขา จะได้รับความบรรเทาจากคำสอนของพระเยซูเจ้าก็ดีและจากผู้ที่กลับใจ ซื่อสัตย์และเป็นหนึ่งเดียวกันของมวลมนุษยชาติช่วยเป็นกำลังใจให้กับกันและกันช่วยเหลือกันและกันนี่แหละเราทั้งหมดจะเป็นหนึ่งเดียวกันในความสมบูรณ์ในความรัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่รักทุกๆคนไม่เว้นใครเลยทั้งผู้มีความสุขและผู้มีความทุกข์จึงถูกต้องยิ่งนักท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับที่พระเยซูเจ้าตรัสว่าผู้เป็นทุกข์โศกเศร้า ย่อมเป็นสุขเพราะเขา จะได้รับการปลอบโยนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอวยพระพรแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ